ช้าก่อนน้องๆก่อนที่จะไปดูคลิปพี่มีร้านขายรหัสเกม ROV มาแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 เพจมีผู้ติดตามถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คนรับซื้อและขายรหัสเกม ROV ปลอดภัยไม่โกงใครที่กำลังหา ไอ ดี คุ้มๆพร้อมเล่น room ครบ rank คอน skin แล้วสวยๆราคา ไอ ดี เริ่มต้นเพียงสามสิบบาทแนะนำเพจนี้เลยนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมนะวันนี้ก็อยู่กับผม SeeKerTV อีกแล้วนะฮะซึ่งในวันนี้นะครับผมนะก็อยู่ในช่วงเสียตังค์ฟรีนะครับผมนะ ไอ้เหี้ยช่วงอะไรดีวะทุกคนนะครับผมช่วงแบบทดลองซื้อเหรอหรือว่าลองซื้ออะไรสักอย่างนะแต่ที่รู้คือเสียตังค์ฟรีแน่ๆนะครับผมนะก็คือมาทดลองนะครับว่าเว็บอ่าอะไรพวกนี้มันแบบได้จริงหรือเปล่าหรือว่าโกงหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับผมนะซึ่งมีน้องคนหนึ่งนะครับผมได้ขอมาขอเว็บนี้มานะครับเป็นเว็บ Solo Rank นะครับผมนะผมเอาจเอาใจจริงนะจากประสบการณ์ที่ผมสะสมมานะครับผมนะจริงๆก็ไม่กี่คลิปหรอกนะครับผมนะก็มันมันดูง่ายๆนะครับผมนะเว็บนี้เอาอันนี้คือผมไม่ได้กล่าวหานะแต่ความคิดผมนะความคิดผมมองว่ายังไงก็โกง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะอันนี้ซึ่ง มันมันมันไม่ค่อยน่าเชื่อถือถามว่าทำไมนะครับผมนะมันดูยังไงนะครับผมมันดูดิ เดี๋ยวให้ดู <laughs> ดูสุ่มอ่าเดี๋ยวให้ดูอันแรกก่อนนะครับผมนะซื้อมันเว็บนี้นะครับมันจะมีแบบว่าการซื้อขาย ไอ ดี นะครับผมนะและของขวัญสุ่มของอะไรประมาณนี้พอซื้อ ไอ ดี ปุ๊บ กดเข้าไปปุ๊บ ไม่มีนะครับผมนะฮะเออไม่มีสินค้าหรือของหมดอะไรก็แล้วแต่นะครับผมนะเออเพราะว่า อ่ะเดี๋ยวให้ดูเนี่ยไม่มีไม่มีสักอันเลยนะครับผมนะ Blox Fruits ก็ไม่มีนะฮะ Roblox ก็ไม่มีนะครับผมนะถ้าที่ผมแบบสังเกตก็คือแบบว่า ROV เนี่ยเออ ไอ ดี เวลาซื้อซื้อก็คือมันได้แบบแน่ๆนะครับเพราะเราซื้อนะครับผมนะซึ่งเว็บนี้มันจะหากินกับอาการสุ่มวงล้ออะไรประมาณนี้นะครับผมนะฮะอันนี้เนี่ยมันจะหาสุ่มของอะไรอย่างนี้นะครับผมนะซึ่งไอ้สุ่มของอะไรพวกเนี้ยดูดิ ดูดิไม่มีเกลือนะครับผมนะแบบโฆษณามันชวนเชื่อมันเหมือนเว็บที่แล้วเลยนะผมเหมือนเว็บที่แล้วเลยนะครับผมนะเออ เดี๋ยวลองดูดิอ่ะ เอ้ยต้อง login ก่อนวะโอ้โหโอเคเดี๋ยวผมสมัครนะครับนะก็ก่อนที่ผมจะไปเสียตังค์ฟรียังไงก็ฝากกดไลค์หรือกด subscribe ให้ผมกันด้วยนะครับผมนะกดไลค์ให้เยอะๆนะครับผมนะอาจจะมี part ต่อไปนะฮะแล้วก็อ่าเขาเรียกอะไรมีเว็บไหนอีกนะฮะที่แนะนำก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาได้นะครับผมนะแต่ก่อนที่จะแนะนำก็ฝากกดไลค์กันด้วยนะครับผมเนาะ <laughs> เสียตังค์ฟรีอะกูโอเคผมขอแนะแบบสมัครก่อนกันละกันนะฮะอันนี้ โอ้ยสามารถเข้าระบบนี้ด้วยไม่เอาดีกว่าผมสมัครดีกว่าอันตรายฮะ คือมันจะเป็นเว็บที่แบบสมัครง่ายๆนะถ้าที่ผมดูนะผมจะใส่มั่วเลยอะแล้วก็รหัสหนึ่งสองสามสี่ห้าหกอ่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะครับผมมันจะไม่มีอะไรการยืนยันอะไรมากมายนะครับผมเห็นปะเออสมัครแบบง่ายๆเลยนะครับผมนะไอเว็บอะไรพวกนี้ อืม แล้วก็ดูการเติมดิเติมแม่งต้องเป็นนี่ <laughs> ส่งของขวัญ ส่งของขวัญอีกแล้วนะครับผมนะแบบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับผมนะคือแบบว่า มันจะมาแนวเนี้ยเออเติมกล่องของขวัญนะครับผมเอ้ยผมสมัครไปแล้วนี่หว่าโอเคเราไปดูของกันดีกว่านะครับผมนะว่ามีอะไรบ้างนะครับผมนะเอออันนี้เออเดี๋ยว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 ก่อนที่จะไปดูหน้าเว็บนะครับผมนะผมเห็นแบบ มีช่อง ช่องหนึ่งนะครับผมนะผมไม่แน่ใจว่าเป็นเจ้าของหรือเปล่าแต่แม่งรีวิวทุกคลิปเลยนะฮะอันนี้ เนี่ยก็มีช่องนี้นะครับผมนะเขาได้ทำการแบบว่าโปรโมท ทุกคลิปเกือบทุกคลิปเลยนะครับผมนะแล้วก็ผมได้จับสังเกตได้นะครับผมไม่แน่ใจว่าเขาเป็นเจ้าของหรือเปล่านะหรือว่าเขามีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกันนะครับผมนะก็มีผู้ติดตามเขาได้เยอะๆนะแบบสองแสนกว่าเลยนะครับผมนะฮะ เนี่ยเขาก็ได้ทำการแบบว่าสุ่มอะไรเงี้ยแล้วเข้าไปนะครับเข้าในเกมนะอันนี้คือเขาสุ่มมาเสร็จเรียบร้อยนะครับผมนะผมให้ดูนะครับผมนะคือเขาสุ่มมานะแล้วเขาสุ่มได้นะครับผมนะ เนี่ยผมเห็นว่าเขาสุ่มได้อะไรอย่างงี้นะครับผมแล้วก็ผมที่ผมจะให้ทุกคนสังเกตนะก็คือ ไอ ดี ไอ ดี นี้นะครับ ไอ ดี ที่เขามาโชว์สังเกตรูปโปรไฟล์นะครับผมนะนี่ฮะสังเกตรูปโปรไฟล์นะโอเคแล้วผมจะเปลี่ยนคลิปนะครับผมนะอันนี้ โอเคนะอันนี้คือคลิปแรกนะครับผมนะแล้วดูคลิปที่สองนะครับผมนะฮะนี่เลยเห็นปะ ไอ ดี เดียวกันเลยที่มึงสุ่มได้ ไอ ดี มึงสุ่มได้ ไอ ดี เหมือนกันเหรอไม่เข้าใจนะครับผมนะสิบเก้าคูปองเหมือนกันด้วยนะครับผมสังเกตดู อันนี้ก็คือแบบว่าครั้งล่าสุดนะครับผมนะฮะคลิปล่าสุดเลยเขาสุ่มเขาสุ่ม เนี่ยใส่ ไอ ดี ไปปุ๊บ ไอ ดี เหมือนกันนะอันนี้ก็เหมือนกันนะครับนะอันนี้ก็สุ่ม สุ่มมา ไอ ดี เหมือนกันเลยนะครับผมนะไอ้เหี้ยมันมันแปลกๆตั้งแต่ตรงนี้แล้วนะครับผมเอาจริงๆว่านะครับผมเนาะโอเคนะเดี๋ยวช่างมันกันละกันนะผมไม่ได้ว่าอะไรนะครับผมนะเขาอาจจะแบบ ไม่รู้ว่าเออนะครับผมมาเขาอ้างให้ไม่ได้นะทุกคนคิดเองเดี๋ยวผมก็จะไปลองเสียตังค์ฟรีกันละกันนะทุกคนโอเคฮะ โอเคนะครับนะเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะฮะก็เกี่ยวกับเว็บนี้นั่นเองนะครับจริงๆมันก็ไม่ได้ยากอะไรเลยนะครับนะถ้าดูเว็บไหนอะไรเงี้ยน่าเชื่อถือหรือไม่น่าเชื่อถือนะฮะโอเคสิ่งที่มันแบบเวอร์สุดๆนะก็คือสุ่มคูปองตัวนี้นะครับผมนะฮะเดี๋ยวรอสักพักหนึ่งนะครับผมนะคือแบบสคริปต์เดียวกันเลยป่ะเนี่ยเว็บอะหลายเว็บแล้วผมเห็นอะ <laughs> นี่นะครับผมนะก็จะเป็นแบบเนี่ยป่ะแบบการันตีแบบไม่เกลือเลยทุกคนนะก็จะมีคือแบบไม่มีช่องเกลือคือแบบหมุนทีนึงอย่างน้อยแม่งได้คูปองแน่ๆนะครับผมนะซึ่ง ไออย่างเงี้ยผมเดาไม่ยากเลยเชื่อผมป่ะทุกคน ของหมด <laughs> ไม่ของหมดก็มันต้องมีแบบปัญหาอะไรสักอย่างนะครับที่แบบไม่ให้ไม่ให้เราได้อะเก็ตป่ะนะครับผมนะทางนั้นที่แบบมันก็บอกว่า อ่าได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมนะเห็นป่ะดูดิมีร้อยร้อยคูปองสามร้อยนะครับห้าร้อยหนึ่งพันสามพันห้าพันเจ็ดพันเก้าพันนะครับผมนะซึ่งเราใช้สุ่มแค่เก้าเก้าเครดิตนะหรือว่าร้อยหนึ่งนั่นเองนะครับผมนะฮะอันนี้ คือ ยังผมเชื่อยังไงก็เป็นเหมือนผมอะแบบที่ผมบอกก็คือแบบว่าของหมดนะครับนะไม่ของหมดก็ของอะไรสักอย่างขัดข้องนะครับแบบวันนี้แจกครบแล้วอะไรสักอย่างนะต้องเป็นอย่างนี้นะครับผมนะผมว่านะนี่มี ไอ ดี ขี้รัวด้วยทุกคนแบบถาวรไม่ใช่ถาวรเนี่ยเขาแบบได้แน่ๆนะครับสามสิบวันกับเอ่อ สามสิบวันกับถาวรนะครับผมนะฮะเออประมาณนี้ใช้แค่เก้าสิบเก้าเครดิตนะครับผมนะในการสุ่มนะครับผมเนาะ ซึ่งถามว่าผมรู้ได้ยังไงนะครับผมนะแบบว่ายังไงของหมดเพราะว่าผมเคยมีประสบการณ์แล้วนะครับผมนะอันนี้เพราะว่าก็มีแบบ คนมาจ้างผมด้วยแต่ผมไม่รับนะครับผมนะอันนี้สุ่ม ไอ ดี ROV อ่ะเดี๋ยวลองได้สุ่ม ไอ ดี ROV คือแบบว่ามีแต่ของดีอ่ะผมบอกไว้เลยนะครับผมนะนี่เห็นปะ มีแต่ของดี เนี่ยปะคือแบบมีแต่ของดีอ่ะคือแบบไม่มีเกลือผมบอกไว้เลยนะครับผมนะฮะ ซึ่งสำหรับใครที่แบบสงสัยว่าพี่รู้ได้ไงเขาอาจจะได้จริงๆก็ได้นะครับผมนะก็ลองมาดูคลิปนี้นะครับผมนะคือระบบมันก็แบบเนี้ยมันเป็น ไอ ดี หน้าม้าทุกคน ไอ ดี หน้าม้าจะสุ่มได้ ไอ ดี ไม่ ไอ ดี ไหนที่ไม่ใช่หน้าม้าก็จะสุ่มไม่ได้นะครับผมนะประมาณนั้นนะครับผมนะก็สำหรับใครได้แบบสงสัยนะครับว่าที่ผมพูดมันคืออะไรเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์อันนี้ไว้ใต้คลิปนะครับผมนะก็ไปดูกันได้นะครับว่า ไอ ดี หน้าม้ากับ ไอ ดี อ่า ไอ ดี ผู้เล่นธรรมดามันเป็นยังไงนะครับผมสรุปว่าง่ายคือ ไอ ดี หน้าม้าคือแบบพวกยูทูบเบอร์นะครับสุ่มยังไงก็ได้นะครับผมนะแต่ว่าถ้าเป็น ไอ ดี แบบผู้เล่นธรรมดาหรือว่าเพิ่งสอบเข้าไปสุ่มยังไงก็ไม่ได้นะครับผมนะอันนี้โอเค พูดมากละนะครับผมนะผมเติมเลยดีกว่านะครับผมเนาะอันนี้ ผมเติมร้อยเดียวก็พอนะปึงตังเฮีย โอเคนะครับผมนะลองดูนะครับผมนะก็ผมได้ทำการไปอันนี้ไปเรียบร้อยไอการเติมอย่างเงี้ยคือผมบอกเลยมันมันจะตามตัวไม่ได้นะครับผมนะพวกแบบเว็บอะไรอย่างงี้มันจะชอบนะครับเพราะว่ามันตามตัวไม่ได้ไงนะครับผมนะโอเคตอนนี้ผมมี อ่า เขาเรียกตัง point ป่ะเขาเรียกเป็น point ป่ะอันนี้เอ้ยเหรียญนำโชคกับอันนี้มันต่างกันวะ สุ่มได้ปะเนี่ยกู <laughs> จะสุ่มได้ปะเนี่ยโอเคนะซึ่งผมจะเอาคูปองกันละกันนะครับผมนะผมจะเอาคูปองนะครับผมนะซึ่งเชื่อผมปะ ของหมดนะครับหรือไม่ก็ อะไรสักอย่างนะฮะอะไรอย่างงี้เออ <laughs> โอเคนะผมจะสุ่มนะครับผมนะครั้งเดียวพอ ปรับเขาให้ เชี่ยหนึ่งพันคูปองวู้ฮู้ดีใจมากนะครับผมนะนี่ไงกูว่าแล้วนะครับผมนะรางวัลออกครบแล้วนะครับผมนะเห็นปะแล้วคือประเด็นเลยคือถ้ารางวัลออกครบแล้วแล้วมึงจะหักตังกูทำไมวะอะไรประมาณนี้เอ้ยมันไม่ได้หักนี่หว่าตังยังอยู่แต่ว่าไอไอ point เนี่ยมันทำอะไรไม่ได้แล้วทุกคนนะครับผมแล้วเชื่อผมปะ เออ นี่ไงกูว่าละแม่ง มัน แม่งไม่ผิดเลยเฮีย คือแบบ เหมือนที่กูเดาแบบไม่ผิดเลย อะไรก็ไม่ได้นะเชื่อผมปะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยสุ่มๆแม่งไปหมดเลยมั่วๆมันงั้นอะ เนี่ย เฮีย Demon Slayer วู้ฮู้ วู้ฮู้ รอเวลาอีกสี่โมงอ่ะนะครับผมนะอีกยี่สิบนาทีผมก็จะสี่โมงเดี๋ยวเดี๋ยวรอก็ได้มานะครับผมเนาะเออเดี๋ยวก็ลองลองไล่สุ่มอันอื่นกันก่อนอะ คิรัวอะมา เอา กดผิด สุ่ม แล้วก็ รอสี่โมงร้อยเปอร์เซ็นต์เช่าสามสิบวัน ไม่จะดีใจเลย ฮะ ของเราหมด หมดรับรางวัลปลอบใจมูลค่ายี่สิบบาทเอาอย่าบอกนะว่า เอาไหนอะ อุ้ยได้ยี่สิบบาทไหนอะ ถอนได้เปล่าเฮียเว็บพนันละอันไหนอะยี่สิบบาท บัตรหมดโอ้โหบัตรหมดอีกอะไอ้เหี้ย อะไรก็หมดหมด อ๋อก็คือแบบเป็นบัตรอ่าพวกบัตรเติมเงินบัตรอะไรอย่างงี้ป่ะนะครับผมนะเออโอ้โห บัตรการีน่าเป็นการีน่าบัตรหมดอีกแล้วดูดิปลดติดต่อแอดมินด่วนไหนติดต่อไงไหนลองดิอ่าลองเล่นดิลองลองตามน้ำดิ นี่เหรอ นี่ไงนี่ไงนี่ไง จะเอ้าโห มัน เปลี่ยนเว็บอ๋ออันนี้ที่ผมส่งลิงก์ไปเอามันเปลี่ยน เอาเปลี่ยนเว็บแล้วเหรอเปลี่ยนเว็บไป เว็บอื่นแล้วเหรอโหอะไรเนี่ย เอาเว็บไซต์ จี พี เอาไม่ใช่โซโลแล้วเหรอเอาเปลี่ยนแล้วทุกคน <laughs> แฟร์แฟร์เอาเว็บอื่นหากินต่อฮะ เขาเรียกว่าไล่เปิดแบบเยอะๆสแปมเว็บ อ่าลองติดต่อไลน์ดิอ่ะเอาเข้าลิงก์ไลน์ก็ไม่ได้อีก อ่ะ เบอร์อะ คน เฮ้ยนี่ไงนี่ไงเพจ เฮ้ยนี่ไงนี่ไง มีคอมเมนต์ไหม เอ้าจำกัดไม่ให้คนโพสต์เอาไม่ให้ ไม่ให้คนเม้น ตอบกลับไม่ได้เอา อ่าเดี๋ยวดูดิ โอ้โหก็คือแบบว่าคือแบบปิดไม่ให้ใครเม้นอ่ะเอาง่ายๆนะครับผมนะฮะ โอ้หนึ่งปีที่แล้วด้วยโอ้โหเว็บเฮ้ยอ่าลองทักไปดิอ่ะ อ่าผมทักไปเลยนะฮะว่าบัตรหมดครับนะครับผมนะฮะซึ่งคิดว่ามันจะตอบไหมว่าถามจริงเด้อ เชื่อว่าในนี้แม่งไม่มีอะไรสุ่มได้เลยนะฮะโอเคไหนๆก็ไหนๆมาลองเลยแล้วกันนะครับผมนะว่ามันไม่มีอะไรสุ่มได้เนาะ โอ้ยนี่สองร้อยเก้าเก้าเลยเหรอเฮียใครมันจะเติมวะเนี่ย เติมไปก็ไม่ได้นะครับผมนะฮะ โอ้โหอะไรวะเนี่ยเยอะแยะเลย สุ่มโลอะโบบอกอะ อะ เอากดผิด ผมว่า Roblox นี่มีสิทธิ์ได้นะเอ้านี่ไงยอดเครดิตคงเอ้า ไม่ใช่ครั้งละสี่สิบเก้า ทำไมไม่พออ่ะ ผมเหลือตั้ง หนึ่งร้อยนี่ เอ้าอะไรวะ มั่วแล้วเว็บนี้เอา เอาไปอย่างอื่นก็ได้อ๋อมันอาจจะใช้ เหรียญคนละอย่างกันเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะทุกคน อ่ะสุ่มเพชรฟรีไฟอ่ะ ชอบกดผิดตลอดเลยวะ สุ่มรางวัล เอ้าเครดิตไม่พอเอ้ากูมีร้อยหนึ่งนี่เอ้าอะไรวะ เอ้าอย่าบอกนะเว็บมันเอ๋อแล้วแบบ ระบบมันยังค้างอยู่อ่ะเพราะว่าผมสุ่มไปตอนแรกผมก็นึกว่ามันจะไม่หักตังค์เว้ยแต่จริงๆมันหักเหรอ เออ เนี่ยเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูทุกคน ไอ้ตรงข้างล่างนี่แบบว่ามันเพิ่งบอกบอกว่าสองนาทีแล้วมีคนได้นู่นได้นี่ได้นั่นนะครับผมนะฮะ เฮ้ยได้แค่ยี่สิบยี่สิบเหมือนกันว่ะยี่สิบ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  ได้เหมือนกันเลยเพื่อนมีชื่อผมไหม อะไรวะ แล้วขอแล้วตอนนี้ตังค์ผมเหลือเท่าไหร่เนี่ยผมอยากรู้ว่ะ อะไรวะ แล้วคือสรุปมันหักว่างั้นเถอะมันหักเงินให้ทุกคนเอ้าเฮียชอบกดผิดอีกอะ คือแบบของหมดไอ้เฮียคือของหมดปุ๊บมึงก็หักตังค์เหรออะไรวะคุณอ่ะ โอ้ทุกคนแค่นี้รู้แล้วทุกคนนะไม่ต้องอะไรมากแล้วนะครับผมถ้าปกติแล้วถ้าของหมดเงี้ยคือมันไม่มีสิทธิ์มาหักของเรานะเว้ยแต่นี่แม่งหักแต่ทำไมผมยอดเครดิตคงเหลือหนึ่งร้อยแต่ว่า แป๊บนึงนะทุกคนผมขอออกเข้าใหม่ดิเดี๋ยวผมผมตั้ง ไอ ดี นี่มั่วผมขออนุญาตก๊อป ไอ ดี ก่อนนะทุกคน โอเคก๊อป ไอ ดี ก่อน นี่ไงเครดิตสะสมเครดิตคงเหลือก็หนึ่งร้อยแต่ผมสุ่มไม่ได้แล้วทุกคนมันเหมือนเว็บมันหักไปแล้วก็ มันก็ไม่ทำงานอะเออ มันยังเหลือแต่จริงๆมันหมดแล้วอะไรเงี้ย แล้วรหัสผ่านกูอะไรวะน่ะกูลืมเลย ใช่ไหม เอ้าเฮียรหัสผ่านกูลืมด้วยไง เอ้ยหนึ่งถึงหกจำได้อยู่ เอ้าไม่ได้หรอ โอ้แย่แล้วผมลืมทุกคน เอาเรียบร้อย โอเคทุกคนเอาเป็นว่าตอนแรกผมกะว่าจะรอถึงสี่โมงได้แล้วผมก็จำไอดีไม่ได้นะครับผมนะก็เข้าไปไม่ได้นะครับผมนะจริงๆผมก็ ผมจริงๆผมก็รู้อยู่แล้วแหละนะคือครบสี่โมงปุ๊บก็จะหมดนะครับผมนะมันก็บอกอย่างนี้แหละเชื่อผมปะ คือมันไม่มันไม่ควรตั้งแต่เออเราไม่ได้ของแล้วเราก็อะไรนะ มาหักเงินเราเราก็สุ่มไปเอาจริงๆแล้วถึงผมรอสี่โมงผมก็สุ่มไม่ได้แล้วเพราะพอยผมหมดแล้วนะครับผมนะเออ ก็ว่าสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลาไปก่อนกันแล้วกันนะครับผมบาย เนี่ยคือผมถึงผมจะรอถึงแบบเขาเรียกอะไรถึงสี่โมงนะครับผมนะคือ เครดิตผมมีร้อยหนึ่งยังแก้สุ่มไม่ได้แล้วนะครับผมนะเพราะว่าระบบแม่งมันหักของผมไปแล้วทั้งนั้นที่ผมไม่ได้อะไรเลยนะครับผมนะก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันหักได้ยังไงนะฮะอันนี้ งงเลยหักได้ไงวะ มันหักป่ะเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมเพราะว่าผมมีร้อยหนึ่งใช่ปะมันก็ สุ่มไม่ได้อ่ะ เนี่ยดูดิ คิรวมเท่าไหร่คิรัวเก้าสิบเก้านะครับผมนะฮะเฮียกูชอบกดผิดตลอดเลย เนี่ยเนี่ยเครดิตไม่เพียงพอมันไม่เพียงพอยังไงอะ
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd
แลกของอะแลกของรางวัลคืออะไรอะเนี่ยไม่มีอีก
Damn, what a hell of a view. I feel good,
มีอะไรที่มันใช้แบบถูกๆไหม
I like you, I can't wait. A first time,
ถูกบดีบ็อกฟุตอะลองดูดิ
so fine,
เก้าสิบเก้า
You sip wine, I drink straight, don't waste time.
มันก็ไม่พออยู่ดีนะเอาเป็นว่าผมพอละ <laughs> ผมพอแล้วกันนะครับผมเพราะว่ารอไปมันก็สุ่มไม่ได้อยู่ดีทั้งที่เครดิตผมยังมีอยู่ร้อยหนึ่งนะครับผมนะสังเกตดีๆนะครับผมเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนกันแล้วกันนะครับผมบาย